สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับนักเรียนทุกคนก็ยังอยู่กับครูฟิลเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในตอนก่อนหน้านี้นั้น เราได้ทำการหาลอการิทึมของจำนวนจริงกันไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับครูฟิลจะใช้วิธีการเปลี่ยนฐานลอการิทึมในการหาลอการิทึมของจำนวนจริงนะครับ สำหรับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นขอให้นักเรียนทุกคนติดตามชมไปพร้อมกับครูฟิลได้เลยนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปวิดีโอในตอนนี้นั่นก็คือ ใช้การเปลี่ยนฐานลอการิทึมในการหาค่าของลอการิทึมของจำนวนจริง นักเรียนครับ นักเรียนเคยเจอสถานการณ์ที่เรามีลอการิทึมที่มีฐานเป็นจำนวนจริงจำนวนหนึ่งอยู่ แต่เราต้องการใช้ลอการิทึมที่มีฐานเป็นจำนวนจริงอีกจำนวนหนึ่งอยู่บ้างไหมครับ ดังตัวอย่างชวนคิดที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ที่กล่าวว่า จงเปลี่ยน log ห้าฐานหกให้เป็นลอการิทึมที่มีฐานเป็นสอง เอ แล้วจะมีวิธีการทำอย่างไรครับ นักเรียน ถ้านักเรียนอยากรู้แล้ว มาดูไปพร้อมกับครูฟิลได้เลยครับ เราก็จะใช้วิธีที่เรียกว่าการเปลี่ยนฐานลอการิทึมนะครับนักเรียน ซึ่งเป็นการเปลี่ยนฐานลอการิทึมจากฐานหนึ่งไปยังอีกฐานหนึ่งนะครับ เช่นครูฟิลให้ x มากกว่าศูนย์ a และ b เป็นจำนวนจริงที่มากกว่าศูนย์และไม่เท่ากับหนึ่งนะครับ ถ้าครูฟิลต้องการเปลี่ยน log x ฐาน b ให้อยู่ในรูป log x ฐาน a นะครับ เราก็จะมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นเริ่มจากครูฟิลให้ y เท่ากับ log x ฐาน b ก่อนนะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับว่า b จะต้องมากกว่าศูนย์และไม่เท่ากับหนึ่งนะครับ เราก็จะเขียนสมการนี้นะครับ ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้เป็นแบบนี้ครับ x เท่ากับ b ยกกำลัง y ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่า b ยกกำลัง y ของเรานั้นมากกว่าศูนย์เสมอ ดังนั้น x ของเราก็เลยต้องมากกว่าศูนย์ไปด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับครูฟิลจะนำลอการิทึมฐาน a เมื่อ a มากกว่าศูนย์และ a ไม่เท่ากับหนึ่งนะครับ ใส่ทั้งสองข้างของสมการแบบนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น log x ฐาน a เท่ากับ log b ยกกำลัง y ฐาน a นะครับ ซึ่งจากสมบัติของลอการิทึมนะครับ log b ยกกำลัง y ฐาน a ก็จะได้เป็น y คูณด้วย log b ฐาน a ครับ และเราก็จะได้ว่า y เท่ากับ log x ฐาน a หารด้วย log b ฐาน a ครับ และจาก y ของเราเท่ากับ log x ฐาน b ดังนั้นจากตรงนี้ครับครูฟิลก็จะได้ว่า log x ฐาน b เท่ากับ log x ฐาน a หารด้วย log b ฐาน a ครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้วิธีการนี้ในการตอบปัญหาชวนคิดเมื่อสักครู่นี้กันดูนะครับนักเรียน สำหรับวิธีทำในข้อนี้นะครับนักเรียน ก่อนอื่นนะครับครูฟิลก็จะเริ่มจากให้ y เท่ากับ log ห้าฐานหกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเขียนสมการนี้ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น ห้า เท่ากับ หก ยกกำลัง y ครับ และในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำสมการนี้มาเขียนให้อยู่ในรูปของลอการิทึมที่มีฐานเป็นสอง ดังที่โจทย์ต้องการนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น log ห้าฐานสอง เท่ากับ log หก ยกกำลัง y ฐานสองครับ จาก log หก ยกกำลัง y ฐานสองนะครับ เราก็จะใช้สมบัติของลอการิทึมนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น y คูณกับ log หก ฐานสองนะครับ จัดรูปใหม่ก็จะได้ออกมาเป็น y เท่ากับ log ห้าฐานสอง หารด้วย log หก ฐานสองนะครับ นั่นก็คือเราก็สามารถเขียน log ห้าฐานหก ให้เป็นลอการิทึมที่มีฐานเป็นสอง ได้เป็น log ห้าฐานสอง หารด้วย log หก ฐานสอง นั่นเองครับนักเรียน นักเรียนครับ คราวนี้เราจะลองนำความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนฐานของลอการิทึมนะครับ มาใช้ในการหาค่าของลอการิทึมดูนะครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับ กำหนดให้ log สองจุดหนึ่งเจ็ด มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสามสามหกห้า และ log สาม มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง จงหาค่าของ log สองจุดหนึ่งเจ็ด ฐานสามครับ จากโจทย์นะครับนักเรียน นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการหาก็คือ log สองจุดหนึ่งเจ็ด ฐานสามนะครับ แต่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือค่าประมาณของ log สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ และค่าประมาณของ log สาม นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เป็นลอการิทึมที่มีฐานเป็นสิบนะครับ นักเรียนคิดว่าเราควรจะทำอย่างไรดีครับ ใช่แล้วครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนลอการิทึม สองจุดหนึ่งเจ็ด ฐานสาม ให้กลายเป็นลอการิทึมที่มีฐานเป็นสิบกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ วิธีทำของเรานะครับ เราก็จะใช้ความรู้ที่ว่า log x ฐาน b เท่ากับ log x ฐาน a หารด้วย log b ฐาน a นะครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า log สองจุดหนึ่งเจ็ด ฐานสาม ก็จะเท่ากับ log สองจุดหนึ่งเจ็ด หารด้วย log สาม ครับ จากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าโจทย์เนี่ยได้ให้ค่าประมาณของ log สองจุดหนึ่งเจ็ด ไว้ก็คือ ศูนย์จุดสามสามหกห้า นะครับ และให้ค่าประมาณของ log สาม ไว้ก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า log สองจุดหนึ่งเจ็ด ฐานสาม มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสามสามหกห้า หารด้วย ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ซึ่งก็จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้าสาม ครับ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า log สองจุดหนึ่งเจ็ด ฐานสาม มีค่าประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้าสาม นั่นเองครับนักเรียน มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับกำหนดให้ log เจ็ดฐานสามมีค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง จงหาค่าของ log เจ็ดฐานเก้า สำหรับข้อนี้นะครับ เราก็จะใช้วิธีการเปลี่ยนฐาน log นะครับ ในการหาค่าของ log เจ็ดฐานเก้านะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนนะครับ เริ่มจากโจทย์ต้องการค่าของ log เจ็ดฐานเก้าใช่ไหมครับ เมื่อเราทราบค่าประมาณของ log เจ็ดฐานสาม เอ อย่างนี้เราจะมีวิธีการทำอย่างไรดีครับนักเรียน ใช่ครับ เราก็จะต้องเปลี่ยน log เจ็ดฐานเก้าให้อยู่ในรูปของลอการิทึมที่มีฐานเป็นสามก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งนักเรียนก็ได้ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าการเปลี่ยนฐานของลอการิทึมก็จะเป็นดังต่อไปนี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า log เจ็ดฐานเก้าก็จะเท่ากับอะไรครับ log เจ็ดฐานสามหารด้วย log เก้าฐานสามนะครับ จากตรงนี้นักเรียนก็จะสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าลอการิทึมของทุกจำนวนนั้นมีฐานเป็นสามหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ และในขั้นตอนต่อไปนะครับครูฟิลก็จะเปลี่ยนเก้าให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นสามนะครับ เพื่อสะดวกต่อการใช้ทฤษฎีบทในการจัดรูปนะครับ ซึ่งเก้าของเรานั้นเท่ากับสามยกกำลังเท่าไหร่ครับ ใช่ครับ เก้าของเรานั้นเท่ากับสามยกกำลังสอง ดังนั้นครูฟิลก็จะเปลี่ยน log เก้าฐานสามให้กลายเป็น log สามยกกำลังสองฐานสามครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า log เจ็ดฐานสามหารด้วย log เก้าฐานสามก็จะเท่ากับ log เจ็ดฐานสามหารด้วย log สามยกกำลังสองฐานสามนั่นเองครับ และต่อไปนะครับ จากตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้ทฤษฎีบทในการเปลี่ยน log สามยกกำลังสองฐานสามให้กลายเป็นสองคูณด้วย log สามฐานสามนะครับ และจากตรงนี้นะครับ log เจ็ดฐานสามของเราก็จะมีค่าประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง และ log สามฐานสามของเรานั้น ก็จะใช้ทฤษฎีบทที่ว่า log a ฐาน a เท่ากับหนึ่ง ดังนั้น log สามฐานสามก็จะเท่ากับหนึ่ง หลังจากแทนค่าลงไป เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หารด้วยสอง คูณกับหนึ่ง ซึ่งจากตรงนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดแปดห้าห้า ดังนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่า log เจ็ดฐานเก้ามีค่าประมาณ ศูนย์จุดแปดแปดห้าห้า นั่นเองครับนักเรียน นักเรียนก็ได้เห็นตัวอย่างเกี่ยวกับการใช้การเปลี่ยนฐานของลอการิทึมในการหาค่าของลอการิทึมที่กำหนดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นอกจากลอการิทึมที่มีฐานต่างๆ ที่นักเรียนได้เห็นในตัวอย่างไปแล้วนั้น ก็ยังมีลอการิทึมอยู่ฐานหนึ่งครับ ที่มีประโยชน์อย่างมากและก็มีความสำคัญในการศึกษาต่อในระดับสูงนะครับ นั่นก็คือลอการิทึมฐาน e ครับนักเรียน แต่เอ๊ะ e ของเราคืออะไรครับ e ก็เป็นสัญลักษณ์แทนจำนวนอัตตกยะจำนวนหนึ่งครับ ซึ่งมีค่าประมาณดังนี้ครับ โดยเราจะเรียกลอการิทึมฐาน e ว่าลอการิทึมแบบเนเปีย หรือลอการิทึมธรรมชาตินะครับ ในการเขียนลอการิทึมของ x ฐาน e เรานิยมใช้สัญลักษณ์แบบนี้ครับ แทนการเขียนโดยใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับนักเรียน จากโจทย์นะครับ เขากำหนดให้ log e ฐาน สิบ มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม และ log เจ็ดจุดสอง ฐาน สิบ มีค่าประมาณ ศูนย์จุดแปดห้าเจ็ดสาม จงหาค่าของ log เจ็ดสิบสอง ฐาน e ครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูสิ่งที่โจทย์ต้องการหาและสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนนะครับ ซึ่งสิ่งที่โจทย์ต้องการหานั้นก็คือค่าของ log เจ็ดสิบสอง ฐาน e นะครับ และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มานั้นก็คือค่าประมาณของ log e ฐาน สิบ และ log เจ็ดจุดสอง ฐาน สิบ นะครับ แล้วเราต้องทำยังไงดีครับนักเรียนสำหรับข้อนี้ ใช่ครับ เราต้องเปลี่ยน log เจ็ดสิบสอง ฐาน e ให้อยู่ในรูปของลอการิทึมที่มีฐานเป็น สิบ ก่อนนะครับ จากตรงนี้นะครับ log เจ็ดสิบสอง ฐาน e นะครับ ครูฟิวขอเขียนให้อยู่ในรูปแบบนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้การเปลี่ยนฐาน log ก็สามารถเขียน log เจ็ดสิบสอง ฐาน e ใหม่ได้เป็นแบบนี้ครับ ได้เป็น log เจ็ดสิบสอง ฐาน สิบ หารด้วย log e ฐาน สิบ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า log e นั้นโจทย์ได้กำหนดค่าประมาณมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ log เจ็ดสิบสอง ฐาน สิบ นั้น โจทย์ยังไม่ได้กำหนดให้ใช่ไหมครับ เขากำหนดให้เพียงค่าประมาณของ log เจ็ดจุดสอง ฐาน สิบ มาให้ใช่ไหมครับ นักเรียนคิดว่าเป็นปัญหาไหมครับ มันไม่เป็นปัญหาหรอกถูกต้องไหมครับนักเรียน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราทราบว่าเราสามารถเขียน เจ็ดสิบสอง ให้อยู่ในรูปของ เจ็ดจุดสอง คูณด้วย สิบ ได้ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นจากตรงนี้ครับ ก็จะได้ออกมาเป็น log เจ็ดจุดสอง คูณด้วย สิบ หารด้วย log e ครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ทฤษฎีบทได้ออกมาเป็น log เจ็ดจุดสอง บวกด้วย log สิบ และตอนนี้นะครับ เราก็มี log เจ็ดจุดสอง แล้ว ซึ่ง log เจ็ดจุดสอง โจทย์กำหนดให้มีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดแปดห้าเจ็ดสาม และ log สิบ ของเรานั้นเท่ากับ หนึ่ง และ log e ของเรานั้นมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม หลังจากที่เราแทนค่าลงไปนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดแปดห้าเจ็ดสาม บวก หนึ่ง ทั้งหมดส่วนด้วย ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม ครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าประมาณออกมาเป็น สี่จุดสองเจ็ดหกห้า ดังนั้นเราก็จะได้ว่า log เจ็ดสิบสอง ฐาน e มีค่าประมาณ สี่จุดสองเจ็ดหกห้า นั่นเองครับนักเรียน มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยครับ กำหนดให้ log e ฐาน สิบ มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม และ log สามจุดสองสี่ ฐาน สิบ มีค่าประมาณ ศูนย์จุดห้าหนึ่งศูนย์ห้า จงหาค่าของ log ศูนย์จุดสามสองสี่ ฐาน e ครับ สำหรับข้อนี้นะครับครูฟิวอยากให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดเล่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูเฉลยจากครูฟิวนะครับ ต่อไปครูฟิวจะเฉลยแล้วนะครับนักเรียน สำหรับวิธีทำนะครับ จาก log ศูนย์จุดสามสองสี่ ฐาน e ครูฟิวขอเขียนอยู่ในรูปแบบนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้การเปลี่ยนฐาน log นะครับ โดยการเปลี่ยน log ศูนย์จุดสามสองสี่ ฐาน e ให้อยู่ในรูปของลอการิทึมที่มีฐานเป็น สิบ ก่อนนะครับ เพราะว่าโจทย์ของเรานั้นได้กำหนดค่าประมาณของลอการิทึมที่มีฐานเป็น สิบ ไว้ใช่ไหมครับนักเรียน ดังนั้นจากตรงนี้ครับ ก็จะได้ออกมาเป็น log ศูนย์จุดสามสองสี่ ฐาน สิบ หารด้วย log e ฐาน สิบ ครับ ซึ่งนักเรียนก็จะสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้เรามี log e ตามที่โจทย์กำหนดให้เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้นะครับ จากโจทย์ของเราเนี่ย เรายังไม่ทราบค่าประมาณของ log ศูนย์จุดสามสองสี่ ถูกต้องไหมครับ เราเพียงแต่ทราบค่าประมาณของ log สามจุดสองสี่ ว่าเป็น ศูนย์จุดห้าหนึ่งศูนย์ห้า ถูกต้องไหมครับนักเรียน แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของเราครับ เพราะว่าเราสามารถเขียน ศูนย์จุดสามสองสี่ ให้อยู่ในรูปของ สามจุดสองสี่ หารด้วย สิบ ได้ครับนักเรียน ดังนั้นจากตรงนี้ครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ log สามจุดสองสี่ หารด้วย สิบ ทั้งหมดส่วนด้วย log e ครับ ซึ่งจากตรงนี้ครับ log สามจุดสองสี่ หารด้วย สิบ เราสามารถใช้ทฤษฎีบทได้ออกมาเป็น log สามจุดสองสี่ ลบด้วย log สิบ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้ log สามจุดสองสี่ ของเรานั้นตรงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้ว ซึ่งมีค่าประมาณ ศูนย์จุดห้าหนึ่งศูนย์ห้า และ log สิบ ของเรานั้นเท่ากับ หนึ่ง log e ของเรานั้นมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่ สามสี่สาม หลังจากที่เราแทนค่าลงไปนะครับ ก็จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดห้าหนึ่งศูนย์ห้า ลบด้วย หนึ่ง ทั้งหมดส่วนด้วย ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมีค่าประมาณ ลบหนึ่งจุดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ว่า log ศูนย์จุดสามสองสี่ ฐาน e มีค่าประมาณ ลบหนึ่งจุดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง นั่นเองครับนักเรียน สุดท้ายนี้นะครับเรามาช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันดีกว่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้ใช้การเปลี่ยนฐานของลอการิทึมในการหาค่าของลอการิทึมของจำนวนจริงนะครับ เช่น ถ้าเกิดครูฟิลต้องการเปลี่ยน log x ฐาน b ให้อยู่ในรูปของ log x ฐาน a นะครับ ครูฟิลก็จะเปลี่ยน log x ฐาน b ให้เป็น log x ฐาน a ส่วนด้วย log b ฐาน a ครับ และเราก็ได้ทำความรู้จักกับลอการิทึมแบบเนเปียหรือลอการิทึมธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นลอการิทึมที่มีฐาน e โดยที่ e เป็นจำนวนอัตตกยะนะครับ ซึ่งมีค่าประมาณดังนี้นะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์ ln x แบบนี้นะครับ แทนการเขียนลอการิทึม x ฐาน e นะครับ สุดท้ายนี้นะครับครูฟิลขอฝากแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนไปทบทวนนะครับ เพื่อนักเรียนของครูฟิลทุกคนจะได้เกิดความชำนาญและเก่งขึ้นนะครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครูฟิลขอลาไปก่อน สวัสดีครับ